ปล่อยออกมาแล้วพี่น้องปล่อยออกมาแล้วระหว่างสองเหลี่ยมสองลำสาวน้อยแสนคำปาดดอนยังต้องอยู่ทางพัง วันพรเจริญ อาบ้านแกงกอกเหนืออยู่ทางวังพี่น้องคู่ขี้สูสีตีคู่กันลงมาสองเหลี่ยมสองลำยังไม่บอกยังบอกมาถึงระหว่างเรือสองเหลี่ยมสองลำหัวเรือยังสมานเกเสมอกัน
บ้านดอนเจอกับ แก่งกอกเนาะพี่น้อง
นายท้ายควัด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 นายหัวเคาะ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 มาแล้วมาแล้วสองเหลี่ยมสองลำว่าจังไงพี่น้องบ้านดอนจะน้องว่าจังไงจังน้องแกงกอก
อ้าวมันจะมานี่มันจะมานี่ ผู้ใดเสียผู้ใดเสียเอาเรือขึ้นผู้ใดเสียเอาเรือขึ้นผู้ใดเข้ารอบสี่ทีม
บ้านดอนแกงกอกบ้านดอนแกงกอกว่าจังไง
ได้มีคะแนนมีรางวัล
ลุกขึ้นซอยเสียกันเด้อ
มีรางวัลผู้ใดเสียเอาเรือขึ้นเอาเรือขึ้นผู้ใดชนะมีรางวัลมีรางวัลรอบสี่ทีมยังลำเดียวระวังสาวน้อยแสนคำสาวน้อยแสนคำจากดอนยะนองไปแล้วบ่วันวันพรเจริญวันพรเจริญระวังตีคู่สูสีกันอยู่ยังอีกห้าสิบเมตรห้าสิบเมตรระวังตีเสืออะไรห้าสิบเมตร
มาแล้วพี่น้องมาแล้วคู่ขี้สูสีบาดดอนจะน้องสาวน้อยแสนคำอยู่ทางวังสาวน้อยแสนคำอยู่ทางวัง วันพรเจริญอยู่ทางพังคู่ขี้สูสีตีคู่กันมาตีคู่กันมาพี่น้องว่าจะไหนไผสิเข้าก่อนไผสิเข้าก่อนบาดดอนจะน้องบาดดอนจะน้องบาดดอนจะน้องควัดนายท้ายควัดนายท้ายควัดนายท้ายควัด
สาวหน่อย
นายท้ายควัดพอเจริญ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 ว่าจะไหนพอเจริญพอแล้วพอเจริญพอแล้วสาวน้อยแสนคำสาวน้อยแสนคำ
วันพรเจริญสาวน้อย
ทันบ่ทัน
สี่สามสองหนึ่งเข้าเส้นชัย
คันเข่าเลยมีแห้งเนาะ บอกคันเข่ามีแห้งไหน
แม่นพันเข่าแล้วก็ดี
รถติดพี่น้องรถติด ตอนนี้ก็น้ำท่วมเนาะฝนตกหลายหลายมื้อ น้ำท่วมครัวบ้านบาดอนเนาะที่เส้นทางไปบ้านสองคอน ตอนนี้กำลัง พาอยู่เนาะ รถติดพี่น้อง เตรียมมารถขึ้นเรือนะตอนนี้นะ ตอนนี้กำลังเอารถขึ้นเรือเนาะ ตอนนี้ก็มาหอดวัดบ้าน หาคำเรียน เมืองสองคอน
มาแล้วพี่น้องเอาเอาคือว่าผู้สาวนี้ผู้บ่าวเบาหรือบ่เบานี้ผู้สาวตีคู่กันมาแล้วหนีบ่ได้หนีบ่ได้ผู้สาวนี้ผู้บ่าวบ่ได้ระวังนกตอดแอวอยู่ระวังลูกชายทนลูกชายทนสาวน้อยคำแพงจากน้องเดินน้องเดินทาจากของไงจากของไงพบกับเพื่อนบางเหียนตีคู่สูสีสูสีกันอยู่ใส่อยู่ใส่พี่น้องพี่น้องพี่น้องลาน้ำพี่น้องน้องเดินลุกกันมามาชมมาเชียร์กันอยู่ น้องเดินทาพี่น้องน้องเดินทาสาวน้อยคำแพงสาวน้อยคำแพงลูกชายนางลูกชายเชนมหานาสองคู่สองเงินสองเงินตีคู่กันมาตีคู่กันมาสาวน้อยคำแพงสายยางทองสายยางทองสาวน้อยคำแพงอยู่ทางทางอยู่ทางทางลูกชายเชนมหานาอยู่ทางทางมาแล้วพี่น้องมาแล้วสองเงินสองเงินมาแล้วสู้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 ตีคู่กันมาระวังกันไว้ระวังนะระวังนะระวังนะ น้องเดินตีเขามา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 
ตอนนี้ก็ซิ่งเข้ารอบสี่ทีมเนาะพี่น้อง
สู้สีสู้สีลากระทง
บ้านหนองผือเจอกับบ้านผาคำเหลื่อมเนาะ
สองถือ ผู้ที่ผู้ที่ไอ้คุณละมาสองเงินสองเงินไอ้ที่เขารอบไอ้ที่ได้เขาไปที่ที่ที่เอาชิงรางวัลพี่น้องมาแล้ว
เอาสองสองลำที่ถูกกันเลยมา สองลำสองถือ
บาทาข้าวเหลืองใต้แล้วนะยศใต้แล้ว
สี่สามสองหนึ่ง
ตัวนี้ก็ น้องคือสนะเนาะพี่น้อง สนะบาทาข้าวเหลือมเนาะ
ระวังเพื่อสอง
แพ้ปีกลายฝีพายใจเหี่ยวเลี้ยวทางไหนแรงใจนั้นไม่มี ขอเธอแม่ย่านางช่วยที สู้ปีนี้เพื่อวัดของเรา เอาเชียร์กันหน่อยน้องเชียร์กันหน่อยเอาเชียร์กันหน่อยน้องเชียร์กันหน่อยฝีพายหุ่นดีปีนี้ต้องเชียร์ เอาเชียร์กันหน่อยน้องเชียร์กันหน่อยเอาเชียร์กันหน่อยน้องเชียร์กันหน่อยฝีพายหุ่นดีปีนี้ต้องเชียร์